เดี๋ยวฟืนเมื่อแต่เตา
ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ หน่วยหนึงอ่ะเกือบเป็นโลอะหน่วยหนึงอ่ะ โอ้
พอโลเพิ่นเช็คที่หินหนัก
เออสมาบ่ฮอดก็ประมาณ7ขีด8ขีดนี่แหละไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องนี้ข่อยปาดชามหน่วยนะ ท่านระเบิดได้นี่ ที่ได้กับชามนี่
ไปตู้ปาดสามหน่วย ป้าสามหน่วยน่ะครึ่งกะซ้ำพี่น้องเอ้ย มันชุกอัน มันชุกก่อนน่ะมันเละตัวนี้มีตู้ก็เลยอันเฮ็ดเป็นมะม่วงเปียงเนาะ
เฮ็ดเป็นมะม่วงเปียงไว้กินแบบมันบ่มี
เฮ็ดมะม่วงเปียงไว้กินบาดบ่มี
จักสิเป็นนี่ใดนะ
เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อป้าลุง
โดยต่อกันแต่เช้าพุ่นเลยเนาะขึ้นมาเที่ยงก็มาเห็นมะม่วงดด ว่าสิเอามะม่วงเมื่อกินพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเห็นนั่นโตมันชุกก้อนหมู่ดดแล้วเละก็มี
เด็กก็มี
ดดเปลี่ยนบัดนี้เปลี่ยนเฮ็ดมะม่วงเปียงไปเลยบัดนี้
เปียงไปน้ำ
นี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่น้องอนนท์ใส่เบิ่งนี่ดิ นี่นะมันเละไปสิ
ตัวนั้นบ่ไล่แล้วตัวนั้น
เฮาปาดเอาแต่แถวหัวมันนี่เนาะแถวหัวนี่ได้อยู่
ยาแล้ว
แถวก้นนะบ่ได้
ลงให้ไก่เนี่ย
แม่นให้ไก่กินแน่ติเห็นว่าก็ติ ให้เรากินน้ำแน่ติ
เออสิเอา
<laughs> เอาเบิดคู่อันใดบ่เราก็บ่ได้กินเด้อบ่เราน่าชอบกันสิแซวอยู่ติ <laughs>
หวานคักแต่มันหวานนะ
จักว่าอันกาบมันนั่นก็งัวก็กินอยู่จังอะเนาะ
ถ้ามัน กินแล้วถิ่มลงให้เพิ่นแล้วบ่ได้
บ่ได้ถิ่มสักอย่างนะเนาะ
บ่ไปถิ่มจากอย่างลงให้งัวกะ
ขายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขายอยู่เด้อเนาะผู้ใดอยากสั่งสั่งได้เนาะ ถ้าว่า สามหน่วยพี่น้องเอ้ยสามหน่วยนี่20,000กีบนี่เบิ่งแม่น้องอนนท์จะออกมาเรียงให้เบิ่ง โอ้ยสามหน่วยนี่ยันฮอดอยู่ อัน2โลเลย
คือเบิ่งเนื้อมันนี่นะสามหน่วยนี่ก็เฮ็ดนี่เนื้อมันนี่เบิ่งแน่
เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยสามหน่วยใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่นะข่อยเฮ็ดน่ะ
20,000กีบพี่น้อง
หน่วยบ่ได้ใหญ่ซำนั้นซ้ำข่อยเฮ็ดน่ะสามหน่วยน่ะ
สามหน่วยมึงแน่ไม่ตู้ปาดสามหน่วยนะซาว <laughs> ซาว ครึ่งกะซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสบายดีป้าดุงสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่น้องอนนท์เด้อป้าดุงเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็สิพาป้าดุงมา นาเด้อมื้อนี้ป้าดุงเอ้ยมาก่อนจะข้าวหนึงเนาะ พอดีเพิ่นว่าสองเฒ่าเพิ่นว่าบ้าน สิบ้านเข้าอีกก้อนให้หนึงว่าซั่นเพราะว่าเขาปลูกก็ยังเหลือน้อยหนึงกับ มันกระเดดสองมื้อแล้วเนาะมันก็เป็นหมั่งๆในไร่นาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าสิหว่าน ข้าวเพิ่มอีกจักไร่หนึงเนาะ กับแม่ตู้แต้นเพิ่นโทรให้แม่น้องอนนท์มาเอาส้มเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดส้มเฮ็ดปวกไว้ เมื่อวานนี่เพิ่นว่าเห็นเฮ็ดปวกหลายก็เลยล้างหนึ่งเฮ็ดส้มไว้เนาะ ตื่นมามื้อนี้ว่าเป็นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอกินเลย ก็เลยโทรให้แม่น้องอานนท์มาเอาส้มเห็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ย่านมันบ่เป็นตากิน ย่านมันส้มแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องอานนท์ก็เลยมาส่งอานนท์น้อยอยู่โรงเรียน แล้วก็เลยมาทางนาพี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแวะเอาส้มเห็ดก่อน แล้วก็มาเบิ่งสองเฒ่าเพิ่นหว่านข้าวก่อน เป็นตาซอยเพิ่นบ่ ซั่นบ่เป็นตาซอยก็สิได้กลับเมือไวพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับเมือเปิดร้านขายเครื่องคือเก่าเฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แวะซื้อกาแฟมาให้สองเฒ่าเพิ่นนำเนาะ ได้มาแล้วเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งข้าวอันเฮาพากันหยอดกันมื้อนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นจั่งใด มันคืออยู่บ่เนาะ มันทรงเป็นตานำใช้ต่ออยู่บ่ <laughs> พ่อตู้อุตส่าห์ขายข้าวตั้ง 10 สอบพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเครื่องหยอดข้าวมามันสิคืออยู่บ่ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินแม่ตู้ว่าออกแล้วว่าซั่นเนาะ ก็เลยมาเบิ่ง ได้มาแล้วก็สิลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพี่น้อง ตัดภาพมาทางนี้ โอ้ ลาวแหกนาได้เด้เนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แหกนากะเอาซุมกวบไว้พี่น้องเอ้ย ย่านงัวมากิน นี่เด้พี่น้องเอ้ย เห็นเด้ ออกแล้วเนาะ ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ลงไปเบิ่งใกล้ๆ อันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 8 เม็ดพี่น้องเอ้ย ประมาณ 8 เม็ด 10 เม็ดนี่แหละ แต่ละขุมพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเด้ ออกเป็นกระจุกกระจุกอยู่ ก็สิเป็นลักษณะคือเฮาลำมันแหละพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ลกกล้าซื่อๆ เนาะ เด้ๆๆ ก็คืออยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังออก กำลังวิดดินพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เป็นขุมจะเหวาะจะเหวาะอยู่เนาะ <laughs> ป้า พุ้นน่ะ เบี้ยผักแว่นก็พอแล้วอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วมันสิเพิ่มงานเฮาอีกเนาะ อันนี้เนาะ ขึ้นมาพร้อมข้าวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เบี้ยผักแว่นเนาะ โอ้ สองเฒ่าเพิ่นอยู่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่เนาะ ไฮ่อันเฮาพากันหยอดกันมื้อน่ะ สองมื้อพี่น้องเอ้ย พากันหยอด สุดน่ะเนาะ มื้อน่ะ บ่าวแสนมาหยอดนำนะพี่น้องเอ้ย จ้ะ อันนี้เอิ้นว่าไฮ่นาบ่าวแสนก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหยอดข้าว <laughs> เพิ่นมาหยอดละสองมื้อ กับอยู่ลุ่มพุ่นหว่านสองไฮ่ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะ สองไฮ่ยาว มื้อที่สามก็พอดีอันน้องสายฝนกับพ่อตู้อ้วนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย น้องสายฝนก็มาไถนาหว่านข้าว ไถนาพี่น้องเอ้ยเนาะ หว่านข้าวก็เป็นพ่อตู้หว่านคือเก่า เพราะว่ายังยันกะบ่ถืกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสายฝนก็มาไถนาให้สามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบ่าวแสนก็เอาเมือส่ง เพิ่นก็มา เพิ่นก็ <laughs> แต่ว่ามีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ โอ้ นานแล้วล่ะว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แถวนี้ก็ออกจะหว่อจะแหว่อยู่ อันนี้ หม่องใดเฮาใส่ปุ๋ยมันก็อยากออกเขียวๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ น่ะ ขี้ดินอยากออกเขียวๆ กำลังแตกออกจากดินพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเห็นบ่คักปานใด ส่ำเฮาบ่ซูมกล้องใส่คักๆ ก็บ่เห็น ผู้สองเฒ่าเพิ่นอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย กล้าลาวก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย กล้าลาวก็กำลังขึ้นเนาะ งาม กำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังได้ 2 นิ้ว ผู้พี่น้องเอ้ย สองเฒ่าเพิ่น เตอ พากันเอาเป็นกระสอบกระสอบโลดเนาะ <laughs> หว่านทั่วเบิดบ่แถวนี้ ฝีมือตู้เต้นจักหว่านถี่กว่าตู้อ้วนอีกบ่จัก ลองเบิ่งว่า ลองเบิ่งปีหน้าโลด หน้าของลาวงามโลด ให้ลาวหว่านบ่ทงนะติ เอาน้ำเย็นนี่ ป้า บ่ถี่บ่ มีข้าวเอาช่วยอยู่ เปิ้นนาหยอดลาวก็ออกคักแท้เนาะ
เริ่มคักอยู่
ว่าแต่ลาวเข้าบ่ลงติแล้ว เราสู้ช่วยอยู่ บ่าวแสนเราอยากเห็นแบบว่า อยากเห็นบัดมันออกก่อนหั้นนะ เราอะจัง
บ่มั่นใจว่ะ
ย่านบ่มั่นใจเราอะ บ่มั่นใจว่าเข้าลงเบิดคู่ฮูบ่หั้นนะ ย่านว่ามันบ่อ้าเราอะ ถ้าเมื่อยเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างลงมานี่ก็ได้ เด้อ น้ำเย็น หว่านแต่ไฮ่เดียวนี่บ่
เบิดข้าวตัวนี้เด้
ข้าวปลูกเบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้ว มีแต่ว่าลงมือดำเบิดเท่านั้นบัด ขั้นตอนต่อไปก็
ไฮ่นี่ออกแล้วบ่สตูนี่
สิเริ่มแตก
โอ้ เฮาหว่านมื้อนั้นเนาะพี่น้อง เฮาหว่าน เออ กำลังแตกเนาะ มันก็พอดีอยู่เด้เนาะ น่ะ พะวอพะแว่ขาวๆ นะพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ นี่กำลังออก กำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นถั่วงอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันน่ะ <laughs> ตัวนี้หน้าหว่านพี่น้องเอ้ย แม่นหน้าหยอกเนาะ เออ ลงดินมื้อหนึ่งก็สมมื้อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลงดิน เอาลงดินดื่นด้ามมื้อก็สมด้ามมื้อเนาะ นะ ให้อันเฮาหยอดเอาลงก่อนมื้อหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่กว่า ออกกว่า ใหญ่กว่า ยาวกว่า บัดตัวนี้เฮามาหว่านมื้อน้ำหลังแค่ดื่นกันมื้อเดียวหนึ่งก็ยัง
มื้อเดียวก็ส่ำหนึ่ง
เออ มื้อเดียวก็ส่ำหนึ่ง
เออ สบายดี
โดย สบายดี ทางตู้อ้วนพี่น้องเอ้ย
กำลังสิเฮ็ดนาหว่านพิสูจน์ลองเบิ่งกะแม่น
<laughs> ปีนี้ถือว่าหว่านหลายกว่าปีหน้าปีกายนี่เนาะ
<laughs> หว่านหลายอีหลีปีนี้สองสอบเป็นข้าวปลูก
ปีกายนี่หว่านสองอย่างบ่ปีกาย
ปีกายนี่
ได้ข้าวหลายก็บ่แปลก
หว่านครึ่งหนึ่งปีกายนี่
<laughs> แต่มันบ่ถี่โพดบ่ตู้อ้วน
เบิดเท่านี้ ถี่เติบอยู่
ถี่เติบอยู่เพิ่นน่ะ
แต่ว่าจะมากิ้งจอดอีกบ่กล้าแล้ว จะมันถี่เกิน
สบายดี
โดย สบายดี พี่น้องเอ้ย
ถ้าหยอดได้ให้มันเบิดข่อยว่าเนาะ
อ๋อ เพราะนั้นเอาออก
ใช่
ชุบไปน้ำเดินน้ำนั่นได้ให้ไก่กิน มันจะเข้ามาออก
เออ อันน้ำมันน่ะ น้ำมัน น้ำเครื่องหยอดหั่นบ่
อ๋อ เฮ็ดบ่เป็นเช้านี่จะไข่เอาเข้ากับไข่บ่ได้รถ เมียว่าชุบไปน้ำเดินนี่ให้ไก่กินบาดนี้แล้วอะ
บอกลงมาชุกอยู่ให้หน้าพี่
มาหาอันชุกมือบองอันส่วนใดส่วนหนึ่งที่ว่ามันเป็นนูนๆ ถ้าเป็นหยังหางบ่
ข่อยว่านะชุกเลยเนาะ
หางบ่สุกแถวนะ เฮาหว่านนะ อย่ามันสิถี่กันโพด ชุกไฮ่ใหม่นะ ไฮ่น้อยไฮ่แนว หว่านบ่ได้ซะไฮ่น้อยดุมพุ่นนะ
บ่ได้สิมีหยัง
เออ ไฮ่ใกล้กุบเชือกพุ่นนะ
หว่านบ่ได้ ยังแต่ซบหมูกับอันไฮ่อันน้ำตึงเลิงนั่นแล้ว
จังได้แจซบหมูนี่เอามาชุกเฮ็ดอันงานน้อยหนึ่งจะไคกว่าให้ไก่กินได้ลาบจัก
มีแต่สีดำมันแหล้ว
ยันว่าเฮาเอาลำแถวอ่างมัน
มีดำอย่างเดียวนะ มันบ่พอได้หลายดอก น้อยเดียวหนึ่ง เขายังดำถ้วยนี่
เออ ให้ไก่โดดซะ คิดว่ายังหลายดอกนะ
เดี๋ยวต้องลอง
เออ แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
เขาลำถ้วยนี่
มันสิขาดอีกแล้ว
ขาดนี่ก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น
เออ เบิดบัดนี้เขาปลูกหว่านเฮาดิ
เบิด
สองศอก สองศอก
สองศอกเต็มนะเนาะ เขาปลูกเนาะ
สาม หน้าสี่ไฮ่ ห้าไฮ่บ่ นั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดให้
เป็นไห้ที่เขาปลูกสองชอบติ
ในหน้าแปดให้ บัดนี้ยังให้ท่านน่ะลำน่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า
เช็คเบิ่งอยู่
หก เจ็ดยังแปดให้คือกัน
ไปให้บ่
เก้าให้10ให้11ให้น้อย
เป็ดน่ะ10ไห้นะเนาะ11ไห้นะเนาะ
ขันหน้าก่อนเนอะ
โอ้10ไห้11ไห้กันอยู่ อยากเลอไปอยู่เด้
ให้หนึ่งสามมื้อก็มี
เออ
น้ำ
สี่มื้อก็มีว่ะ
รุ่นน้ำลายยืด
ทำบ่เลยแล้วมีก้าท่อแค่ตาเดียวนี่ก็สองตากับตัวใกล้เคียง
เอ้ออยากพออยู่
เออ
แต่มากล้ามาเนาะ
พอแล้ว แม่น
แมน
แต่มากล้ามาก็พออยู่
ไปมาจากมาบ่มาได้ล่ะเบิ่งกว่า
งามอยู่เนาะคือ
อืม
งาม
งามอยู่
งาม
อยู่เฮานี่แหละใส่ปุ๋ยนี่ก็ตันขึ้นน่ะ
อืม โตอยู่เทียงนั่นก็ยังบ่ทันได้แวะเบิ่งอยู่
บัดเมื่อชุกเมื่อร้อน
ย่างมาพี่เลย
อืม น้ำเย็นเอาเมื่อบ่
เอาไว้ก่อนเราอยากแล้ว
ได้นี่บ่
เออหมุดนะ
เอาเมื่อรถ คาดเขาเดียวก็แล้ว
คาดข้าวเดียวกับเมื่อติ อันบักสั่งมันยังถือเพิ่นคือคอวีกไป
โอ้ยจักหมู่ครอบหัวเพิ่น
ป๊าดโธ่คอวืกไปซะโปรตีนนี่
ครบอยู่ จักน้ำเพิ่นไปหา
ไปหาผู้สาวแล้วหมู่คบติ
ผู้สาวเด้
ชาติว่าให้เขาคบเขามุกกะใจ
พ่อเพิ่นจนนั่นพ่อเจ้าหยาบมันย่ำมันบานโจดใช่อยู่เสียมโจ๊กค่อยๆเอาขึ้นบ่
เออ
เอาขึ้นรถแล้วล่ะ
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยพากันขึ้นไปเที่ยงพุ่นละบัดนี้เนาะ ฮึบบึกจุ่มบึกดึกจุ่มดึกเอ้ยเตอะเอ้ยเตอะ
ไปหาจัก
เห็นบ่ลาดมื้อนะ ป้าแต่พี่น้องมาเห็นหมักสีดามื้อนี้มีแต่หมากงามๆเอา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 
นี่น่ะ
หล่นแล้วเนาะบ่ได้กินเด้อเนาะ
พอดีแล้วนี่
เออพอดีแซ่บได้นี่
ก็เชื่อกันดีเลย
เอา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 เหยียบโอ้ยมึงเนี่ยไปเหยียบทางเหยียบหยังเพิ่นมึงเนี่ย ห่วยเพิ่นคบจังไหน
ข่อยยังใส่ยา ข่อยยังใส่ยาอยู่นี่เจ้าจะพอ น่ะอึดทั้งหลายทั้งน่ะ น่ะ
เออมันชุกหลายแท้อันนี้เนาะ
ชุกเลย
แค่ว่าบ่เห็นบ่
เห็นอยู่มื้อนั้นเราเอามื้อกินอยู่เราบ่ได้มา3-4มื้อแล้วบ่
จังพ่อว่ามันชุกหลายพุ่นน่ะ
น่ะ เอาบ่ ไปนี่เมื่อไปสิกิน
ปะ จันบ่มีคนกินเอาไว้ให้เวลา
น้อยเขาผู้ยากเขา
ผู้อยากเพิ่นกายมาเพิ่นก็แวะมาเอาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมักซิดา ซิดาน้อย
น่ะสิบ่พอบ่ว่ายังมาเพิ่น
พออยู่ดอก
เออ11 12 13ให้พุ่นเลยนะ
มาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวหน้าหยอดบ่แซน ฮะเป็นแถวไว้พี่น้องเอ้ยคักอยู่เนาะ ถ้ามีเวลาหยอดเอาคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เป็นแถวไปเนาะ20 เซนซ้ำเพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ยซ้ำเฮาดำเลยเนาะ มาพี่น้องเอ้ยป้าตัดภาพมาอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ยหมักม่วงเต็มกระโตกกระตา ฮ่าถ้าตัวนี้เอ้าบัดตัวนี้คือเขียวใช่ไหมตุ
บ่ทันแลนั่นบ่ทันได้สุก
อืม
บ่มไว้แบบนั้น
บัดทั้งนี้คืออันแดงคักแท้ หมกม่วงแก้มแดงบ่อันนี้เนาะ
จักหมกม่วง
หากแต่ว่าทรงหมากเพิ่นน่ะคือหมากแอปเปิ้ลนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้ปิดมามุมไว้กำลังปิดมือวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ รถไถไผ
ไปตู้แบน
รถไถตู้แวนบ่เพิ่นแก้พื้นมาพี่บ่
อย่าฟื้นมาจะเตา
ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ หน่วยหนึงอ่ะเกือบเป็นโลหน่วยหนึงอ่ะ โอ้
พอโลพุ่นเจ็กที่หินหนัก
สมาบ่ฮอดก็ประมาณ7ขีด8ขีดนี่แหละไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องนี้ข่อยปาดชามหน่วยนะ ท่านระเบิดได้นี่ สิได้กระซ้ำนี่
ไปตู้ปาด 3หน่วย ป๊า3หน่วยน่ะครึ่งกะซ้ำพี่น้องเอ้ย มันชุกก่อนน่ะมันเละตัวนี้มีตู้ก็เลยอันเฮ็ดเป็นมะม่วงเปียงเนาะ
เฮ็ดเป็นมะม่วงเปียงไว้กินแบบมันบ่มี
เฮ็ดมะม่วงเปียงไว้กินบาดบ่มี
จักสิเป็นนี่ใดนะ
เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อป้าลุง
<laughs> โดยต่อกันแต่เช้าพุ่นเลยเนาะขึ้นมาเที่ยงก็มาเห็นมะม่วงดด ว่าสิเอามะม่วงเมื่อกินพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเห็นนั่นโตมันชุกก้อนหมู่ดดแล้วเละก็มี
เด็กก็มี
รถเปลี่ยนบัดนี้เปลี่ยนเฮ็ดมะม่วงเปียงไปเลยบัดนี้
เปียงไปน้ำ
นี่น่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่น้องอนนท์ใส่เบิ่งนี่ดิ นี่น่ะมันเละไปสิ
ตัวนั้นบ่ไล่แล้วตัวน่ะ
เฮาปาดเอาแต่แถวหัวมันนี่เนาะแถวหัวนี่ได้อยู่
ยาแล้ว
แถวก้นน่ะบ่ได้
ลงให้ไก่เนี่ย
แม่นให้ไก่กินแน่ติเห็นว่าก็ติ ให้เรากินน้ำแน่ติ
เออสิเอา
<laughs> เอาเบิดคู่อันใดบ่เราก็บ่ได้กินแน่บ่เราน่าชอบกันสิแซวอยู่ติ <laughs>
หวานคักแต่มันหวานนะ
จักว่าอันกาบมันนั่นก็งัวก็กินอยู่จังอะเนาะ
ถ้ามัน กินแล้วถิ่มลงให้เพิ่นแล้วบ่ได้
บ่ได้ถิ่มสักอย่างนะเนาะ
<laughs> บ่ไม่ถิ่มจากอย่างลงให้งัวกะ
ขายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขายอยู่เด้อเนาะผู้ใดอยากสั่งได้เนาะ ถ้าว่า3หน่วยพี่น้องเอ้ย3หน่วยนี่20,000กีบนี่เบิ่งแม่น้องอนนท์จะออกมาเรียงให้เบิ่ง โอ้3หน่วยนี่ยันฮอดอยู่ อัน2โลเลย
คือเบิ่งเนื้อมันนี่นะสามหน่วยนี่ข่อยเฮ็ดนี่เนื้อมันนี่เบิ่งแน่
<laughs> เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย3หน่วยใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่นะข่อยเฮ็ดน่ะ
20,000กีบพี่น้อง
หน่วยบ่ได้ใหญ่ซำนั้นซ้ำข่อยเฮ็ดน่ะสามหน่วยน่ะ
3หน่วยมึงในไม่ตู้ปาด3หน่วยนะ20 <laughs> ครึ่งกะซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เตอ3หน่วยครึ่งกะซ้ำฮอดอยู่2โลไม่ตู้เอ้ย3 หน่วยนี่
คือเบิ่งหมากมันบักใหญ่ในน่ะน้อยนี่
ปาดเตอ3หน่วยนี่ประมาณ2โลพี่น้องเอ้ยเนาะ20,000กีบ
หน่วยหนึ่งไผกินบ่ได้นี่นั่นสองคนบ่เบิด
บ่เบิดได้ พากันพาเมื่อนั้นเฮาลอกนะ3หน่วยนะเอ้ยลอกนะหน่วยหนึ่งนะพอดีจานหนึ่งเต็มๆเนี่ยกิน4คนนะพอดีอิ่มเลย
<laughs> พอดีอิ่ม
พอดีอิ่มเลยแบบบ่ต้องพามาอีกเลยอ่ะ
เกือบบ่เบิดอีกบ่แต่ชุบข่อยพาหมากหนึ่งสองผัวเมียยังบ่ได้เบิดจักเทื่อ
เกือบบ่เบิด บ่เบิดต้องหาหมากพอดีซำนี้จึงกินเบิดนี่หมากน้อยซำนี้
แม่นหมากน้อย สองหมากมันก็ได้โชคได้โลกอ้วได้เด้เนาะ
เอาสิเอาเมื่ออยู่จักสามหมากพี่น้องเอ้ยเมื่อไว้กินเนาะแต่มื้อใดถ้าว่ากระโพดขายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีคนสั่งอยากให้ตู้อ้วนอองเมื่อเพราะว่าเฮาสิเอาเมื่ออรุอละบ่ไล่เนาะเฮาต้องหาแนวห้องเนี่ยอองเอาพี่น้องเอ้ยบ่ให้มันซ้ำเนาะ
มามันซ้ำนี่
ถ้าซ้ำได้ก็เสียได้พี่น้องเอ้ยมักม่วงเนาะ
เออ น้ำต้นก็ยังอยู่
ยังพันได้ปิดไว้บ่
อยากได้ดิบก็เอาดิบเมื่อโมมไปกินเองก็ได้ชื่อน่ะง่ายมันชุกหน่วยใดก็กินน้ำสิ
แบบว่าแบบเขียวๆนะเนาะยังดิบอยู่เนาะ
แม่นอันนี้มันชุกไปแล้ว
ตัวนี้นี่กินได้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวเหลืองๆนี่เนาะ
หน่วยได้เฮ้ยเอาอีกหลายหน่วยนึงอีกบ่
นี่คือดำๆหน่อยนี่ตุมันซ้ำแล้วบ่เบิ่งอยู่
ฮะ
หรือว่ามันนั่นซื่อ
บ่ได้เราเป็นอันนั้นชื่อเลย
มันหะกันซื่อบ่พอแล้วบัดนี้เอาไว้ดอกกินก็ได้
มัน เอาอีกหน่วยนึงเนาะ เอาอีกหน่วยนึงให้มันได้หมอ
ให้มันได้หม้อหนึ่งเนาะ
เอาหน่วยนี้แหละ หน่วยนี้
อ้าวเราไปบายแล้วเมื่อซ้ำ <laughs> จำเป็นเขียวๆแบบนี้นะเฮาเอาเมื่อ มุมไว้พี่น้องประมาณ3คืนเนาะแม่ตู้เนาะ
3-4 คืน
ประมาณ3คืนหรือว่า4 คืนพี่น้อง
กะมันชุกนะว่าได้กะ
กะว่ามันเดืองงามแบบนี้เนาะจังกินได้พี่น้องเอ้ย
แม่น สบามันบ่ชุกน่ะสม
มันโยมันก็สมได้เนาะม่วงใดก็บ่สุกมันก็สมเนาะ <laughs>
มันบ่แม่นม่วงมันเลย
อันนี้นั่นสะออนเนื้อมันได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเนื้อหลายหลาย
นี่
ใช่ละในเพิ่นน่ะแม่ตุ
เด้นี่น่ะนายเพิ่นหมากบักใหญ่
ในก็บ่ได้หมากบ่ใหญ่บักเตในน้อยๆนึงเนาะ
นี่น่ะ นายน้อยๆหนึ่งได้เห็น หมากใหญ่
คักๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย สั่งได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้หมากดิบมันนี่ สำเฮาบ่ปิดไว้นะมันให้มันสุกคาต้นน่ะส่วนหลายมันอยากแตกได้พี่น้องเอ้ยพอ
เตะ
มันแตกแล้วก็แมงวัน มาขี้ใส่เฮ็ดให้มันเสียเนาะประตูก็เลยปิดมามุมไว้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮ็ดประมาณหม้อหนึ่งเนาะตุ ประมาณหม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใช่ละสมอันน่ะสมเฮ็ดเฮา
เด้
ป๊าดโตมาเฮ็ดห่อใหญ่แท้นะพี่น้องเอ้ย สมเฮ็ดเพิ่นป๊ากินห่อหนึ่งอิ่มเลยนะเนาะ เบิ่งในเฮาคานี่พี่น้องเอ้ยสมเฮ็ดปวก อ้าถ้าเพิ่นโทรให้มาเอาสมเฮ็ดปวกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้4ห่อพี่น้องเอ้ย นี่อยู่ในถุงนี่พร้อม นี่อ๋อสมแล้วนี่เนาะจนน้ำย่อยเลยเนาะ
สุกแล้วพอดีกินแล้ว พอเจ้าจะย่ามันชุ่มแห้งให้เจ้าเอาเลยเอาเมื่อจะชามชงห่อ
ไปยัดใส่ตู้เย็นเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้อย่ามันชุ่มแห้ง
พี่น้องเฮ็ดใหญ่ดีแม่ตู้เฮ็ดคักอีดี แบบกินห่อเดียวอิ่มเลย
เอาแก้ห่อดึงแล้วมันอิ่มแล้วไปจับกระโตกกระตอกกระแตก
เอาซะพี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องเอาเมือบ้านก่อนบัดนี้เนาะ สวยเติบเลย เพื่อเปิดฮ้านอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อเพื่อเปิดฮ้านเนี่ยมาแวะเอาแนวกินแนวอยากก่อนมื้อนี้ แม่ตู้ว่าย่านหมากม่วงก็ย่านมันแหลวเนาะ กับมันย่านส้มนี่แหละพี่น้องเอ้ย ส้มเห็ดนี่แหละ ย่านเพิ่นไอ้ส้มแฮงเนาะ เลยมาแวะเอาแนวกินอยู่นามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาแม่น้องอานนท์ก็สิได้ร่ำลาไปเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องอานนท์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ร่ำลาไปแล้ว สบายดี ไปเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี บ๊ายบาย
โดย
ตู้มือเมื่อ
ตู้มือเมื่อ